สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันก็จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง รูปแบบวิวัฒนาการ Evolutionary Process Model รูปแบบวิวัฒนาการไม่ได้มีการจัดทำข้อกำหนดอย่างชัดเจน แต่เป็นการพัฒนาควบคู่กันไป ใช้หลักการพัฒนาตัวอย่างก่อน แล้วจึงให้ผู้ใช้ทำการทดสอบ จากนั้นก็นำผลไปทำการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้ถูกต้องตามความต้องการของผู้ใช้ ระบบนี้เหมาะสำหรับระบบขนาดเล็กและกลาง หรือเป็นระบบที่มีการตอบสนอง หรือใช้สำหรับระบบที่มีอายุสั้น
หัวข้อถัดไปนะคะคือการสร้างต้นแบบมี 3 ลักษณะค่ะ 1. เพื่อวิเคราะห์ความต้องการของผู้ใช้ 2. เพื่อขยายให้เป็นระบบที่ปฏิบัติงานจริง และ 3. เพื่อหาทางแก้ที่ดีที่สุด ทั้งยังใช้เครื่องมือในการทดลอง
ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูข้อดีของลักษณะแบบจำลองวิวัฒนาการนะคะ ค่ะ ก็จะมีการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะคะ และมีทีมงานติดต่อประสานงานกับลูกค้าเนี่ยสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ช่วยให้ความรู้เนี่ยทันความต้องการของลูกค้านะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับซอฟต์แวร์ที่มีความซับซ้อน มีข้อกำหนดขนาดใหญ่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นข้อเสียนะคะ ข้อเสียเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะ ใช้บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยสูงมาก ก็มีการเปลี่ยนแปลงความต้องการของลูกค้าเนี่ยได้ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ